นอ
ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วนะครับ กับเช้าวันเสาร์บรรยากาศที่สดใสอากาศหอมสดชื่นครับ
สวัสดีค่ะทุกคน แหมวันนี้พี่ซุปดูสดชื่นเป็นพิเศษเลยนะคะ
อ่ะแน่นอนครับหนูนวลเพราะว่าวันนี้คือวันที่ 5 มิถุนายนวันสิ่งแวดล้อมโลกวันนี้พี่ซุปตื่นเช้ามานี่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดพัดลมปิดแอร์เปิดหน้าต่าง หอมอากาศสดชื่นจากธรรมชาตินี่ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นไปทั้งวันเลยครับหนูนวลครับ
แต่ปัญหาโลกร้อนก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะทำให้แม่น้ำหลายสายแห้งแล้งไปแล้ว อย่างเช่นแม่น้ำโขงค่ะ หนูนวลว่าเราควรหันมาช่วยลดโลกร้อนกันทุกวัน ไม่ใช่แค่เฉพาะวันสิ่งแวดล้อมโลกเท่านั้นนะคะ
เห็นด้วยครับหนูนวลครับถ้ากังวลเรื่องของแม่น้ำโขงแห้งแล้งนี่ต้องไปที่โรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์ครับเพื่อนๆของเรามีจินตนาการสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้อยู่ครับ
อย่างที่พี่ซุปบอกไว้แหละครับ ปัญหาแม่น้ำโขงแห้งแล้ง เป็นโจทย์ท้าทายจินตนาการของน้องๆทรงวิทยาเทพารักษ์ เมื่อได้โจทย์ยากๆแบบนี้ น้องๆไม่ยอมแพ้ครับ ต่างทุ่มเทพลังจินตนาการ คิดสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถแก้ปัญหาได้
ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาแม่น้ำโขงแห้งแล้งเนี่ยจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมาช่วยได้บ้างครับ
อืม เมฆป้องกันภัยแล้งค่ะ มันจะบินอยู่บนอากาศอะค่ะ ใช้พลังงานลม แล้วพอเจอจุดแห้งแล้งมันก็จะปล่อยน้ำลงมาค่ะ
ต้องมีพญานาคมาช่วยแม่น้ำโขงครับ พญานาคมีเรดาร์ตรวจวัดระดับน้ำ ถ้าเกิดน้ำต่ำจะดูดอากาศเปลี่ยนเป็นน้ำ และที่สำคัญดูดขยะได้ด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โครงการ Honda Asimo Super Idea Contest ปีที่ 6 พลังฝันสร้างสรรค์อนาคตกำลังอยู่ในช่วงเปิดรับผลงานรอบ My Dreams ครับผม ใครมีไอเดียเด็ดๆ ก็อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียว ส่งผลงานเข้ามาให้ Asimo ดูด้วยนะครับ